ห้าเท่าทีแรงงานของประเทศนั้นขาดทักษะและความรู้
ครับ
ไม่เห็นมีข้อไหนเลยว่าผู้นำเศรษฐกิจต้องโกหก
ไม่มี ถ้าเป็นอย่างนี้
ตกลงนายกิติรัตน์เอาหลักเกณฑ์อะไรมาคิด
ไม่มีอยู่ในหลักวิชาการไม่มีอยู่ในหลักการที่ทั่วโลกยอมรับ ไม่มีเลย
นี่นะ
ครับ
อันที่สองผมจะต่อ วันนี้ก็มีแหล่งข่าวมาอีกไอ้เรื่องนี้ เรื่องนี้เรื่องกิติรัตน์ คือผมไม่อยากให้เกียรตินะไอ้คนโกหกเนี่ย ขอเรียกชื่ออย่างเดียวแล้วกันขออภัยพ่อแม่พี่น้องแต่นะ วันนี้มีการคุยกันในพรรคเพื่อไทย ว่าในฐานะพรรคที่เป็นแกนนำได้รับการเลือกตั้งกว่าครึ่งในสภาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ต้องมาพรรคอื่นทำไมปล่อยให้คนกิติรัตน์คนชื่อกิติรัตน์ทำงานอย่างนี้ได้ คุณรู้ไหมคำตอบคืออะไร
ครับ
เขาบอกว่าวันนี้ในพรรคเพื่อไทยไม่มีใครพูดกับไอ้หมอนี่ได้เลยมีคนเดียวจะพูดได้อยู่ต่างประเทศ
เท่านั้น <laughs> เท่านั้น
ตกลงสองสองเรื่องแล้วนะ
ครับ
ที่โยงกับต่างประเทศ
ครับ
หนึ่งรัฐมนตรีกลาโหม
ผู้ร้าย เขาเขาไม่เรียกคนต่างประเทศเขาเรียกผู้อยู่แดนไกลนะครับ
<laughs>
<laughs> ผู้อยู่แดนไกลภาษาเดียวของประธานรัฐสภา
แล้วก็ถ้านึกย้อนไป หมอนี่ไม่ใช่เหรอตอนน้ำท่วมไปสัญญาสัญญากับนักลงทุนญี่ปุ่นโอ้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะม้วนอย่างนี้แก้ได้
ร้องไห้เลยครับ โอ้ร้องไห้ครับร้องไห้กอดคอกัน
เออไม่ใช่
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นก่อนก่อนก่อนจะร้องไห้เป็นสัญญาก็ก่อน
เอาอยู่
เอาอยู่ก็
มั่นใจ
<laughs> พอน้ำท่วมเต็มไปหมดก็ไปร้องไห้ไงเออตีบทแตกเหมือนกัน
ท่านดูแลไปเลย ไปร้องไห้ฮะ แล้วตอน แล้วตอนเย็นก็มากินเบียร์หัวเราะอยู่กินเหล้ากินไวน์กินไวน์
อันนั้นพลเอกบรรณวิทย์ยืนยัน
ก็ไปเห็น
อ่าตกลง
<laughs> ไม่น่าไปเห็นอีกครับ
นะฮะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมก็อยากจะกระทบชิ่งไปถึงการเมืองอเมริกา พี่น้องคนไทยคงจำคนชื่อแม็กเคนได้
นายแมคเคนครับ
นายแม็กเคนคืออดีตวุฒิสมาชิกสังกัดพรรครีพับลิกันรีพับลิกัน แข่งประธานาธิบดีกับโอบามา
ครับ
จำได้ไหม
ครับนายแมคเคนครับ
แล้วก็ การลงคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งเอาโอบามาชนะมันเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกา นายแม็กเคนออกมาระบุในเดือนกันยายน
ครับ
นายแม็กเคนระบุว่าไงระบุว่าเศรษฐกิจอเมริกานี่แข็งแกร่ง แต่หลังจากนายแม็กเคนมาพูดว่าเศรษฐกิจอเมริกายังแข็งแกร่งอยู่เนี่ย
แข็งแกร่ง นั้น
หลังจากนั้นอีกสามชั่วโมงเลแมนบราเธอร์ล้มละลายด้วยมูลค่าหกแสนล้านเหรียญอเมริกันน่ะ เสร็จเรียบร้อยไอ้เจ้าโอบามาก็ถล่มแม็กเคนจนเป็นประธานาธิบดี
ไม่ได้
ตกลงวันนี้กิติรัตน์
<laughs>
ว่าไง
ถ้านัยยะเดียวกันเนี่ยมันก็คืออันเดียวกันก็คือคุณกำลังโกหกนักลงทุนให้เขาเข้าเข้าใจผิดในข้อเท็จจริง
ใช่
และในข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่คนที่ประกอบธุรกิจเขาต้องเอาตัวเลขเหล่านี้ไปวางแผน
ใช่
เพราะฉะนั้นผลตัวนี้เป็นการถ้ามองก็คือเป็นอาชญากรทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงตามที่โอบามาโจมตีที่
ถูก
ที่แมคเคนที่อเมริกาครับ
แล้วคุณได้เลิกเชื่อไหมรายงาน World Economic Forum ในห้าประการเนี่ยความไม่มั่นคงทางการเมืองทุจริตคอร์รัปชันความไม่ต่อเนื่องในนโยบายความไม่มีประสิทธิภาพของระบบราชการแรงงานขาดทักษะและความรู้
ครับ
คุณรู้ไหมใครยกมาอ้างผ่านหน้าสื่อมวลชนโดยเฉพาะไทยรัฐลงคุณรู้ไหมใครเป็นคนยกห้าประการนี้มาอ้าง
ครับ
รายงาน World Economic Forum
ครับ
รัฐมนตรีช่วย
ครับรมชครับ
คมนาคม
โอ้โห
สังกัดพรรคเพื่อไทยด้วยตกลงวันนี้พรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีช่วยพูดอย่างหนึ่งรองนายกพูดอย่างหนึ่งตกลงมันเป็นพรรคอะไรกันแน่
ครับ แต่ผมว่าท่านตอบคำถามได้แต่ว่าพี่น้องประชาชนเท่านั้นเองว่า ตกลงแล้วรัฐบาลนี้เป็นพรรคอะไรกันแน่พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันตอบ แล้วโดยความเป็นจริงก็คือหลักเกณฑ์มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าความมั่นคงมันขึ้นอยู่กับห้าปัจจัยหลักนี้
ใช่
ส่วนการไปโกหกสีขาวนั้นมันมีแต่การประนามมีแต่การต่อว่าต่อขานแล้วถือว่าเรื่องเหล่านี้เป็นความเลวร้ายที่สุดทางการเมือง
ฉะนั้นในเรื่องกรณีตรงนี้ก็อยากจะยืนยันว่าไอ้เรื่องของเศรษฐกิจปีนี้นี่นะไอ้เรื่อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่งออกเนี่ยจริงๆมันก็มาจากการอ้างอิงก่อนว่าโดยแบงก์ชาติออกก่อนว่าไม่ได้
ครับ
แบงก์ชาติบอกว่าได้ประมาณเก้า
ครับ
แล้วก็มีหอการค้าออกมาที่ไม่ใช่เก้า เจ็ดกว่าครึ่งเดียว
เจ็ดครับ ก็อยู่ในเจ็ดถึงเก้าครับ
กิตติรัตน์ก็เลยบอกว่ามายืนยันตัวเลขนี้ว่ามันรู้แต่แรกแล้วว่าไม่ได้อะไรแล้วก็บอกว่าตัวเองต้องโกหกและได้รับอนุญาตโกหกเรื่องราวก็มาต่อด้วยประการราชนี้
ครับ
คือวันนี้นี่พี่น้องลองคิดดูนะครับสมาคมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจที่จะต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักก็คือหอการค้าสภา
สภาอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมสมาคมธนาคารแล้วภายใต้รองนายกที่ออกมารับกับสังคมโลกว่าตัวเองโกหกไปเนี่ยคิดว่า สภาหอสภา
สภาอุตสาหกรรม
สภาอุตสาหกรรมสภาสมาคมธนาคารต่อไปนี้เขาจะต้องทำยังไง เพราะว่าสมาชิกเขาทั้งหมด ถ้าเศรษฐกิจมีปัญหาสมาชิกเขารับภาระก่อนเพื่อน
ทั้งในประเทศและนอกประเทศ
ใช่
แล้วในแง่ตรงนี้มันมันเหมือนกับเป็นตัวเลขดัชนีซึ่งถ้าเป็นตัวเลขน่าเชื่อถือทางวิชาการเขาถือว่าถ้ารองนายกพูดมันต้องจริง
แล้ววันนี้ผมบอกคนชื่อกิติรัตน์เลยเท่าที่ข้อมูลผมวันนี้ได้รับการยืนยันมา
ครับ
จากแหล่งข่าวอีกคนหนึ่งเลยนะ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้ผมจะออกรายการเนี่ยแหล่งข่าวเยอะนะ
ครับเพราะว่าเพราะ เขาให้ท่านวินิจฉัยก่อนแล้วก็ให้ฟันไปเลยว่าตกลงว่ามัน
คือวันนี้เนี่ยคนคนหนึ่งซึ่งพรรคเพื่อไทยเขาให้ข่าวมาว่าคุณคุยกับคนคนนี้คนเดียวซึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยคนที่อยู่ต่างประเทศก็ตกลงกับคนในเมืองไทยคนหนึ่งแล้วจะเอาเป็นรองนายกเศรษฐกิจ ขึ้นมาเป็นรองนายกเศรษฐกิจเลย
ครับ
เป็นนักการเมืองอยู่โคราช โดยมีเหตุเงื่อนไขว่าถ้าเขาเป็นรองนายกเศรษฐกิจถ้ามีปัญหาเขารับคนเดียว
อืม
คนอื่นไม่ต้องรับ
ครับ
แล้วไอ้คนคนนี้ก็จะเอาน้องชายมานั่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมด้วย กิติรัตน์จะว่าไง แต่ที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยกิติรัตน์จะว่ายังไงใครว่าไงก็ช่างไม่สำคัญเท่าประชาชนจะเอาไง
ก็ควรจะรู้ครับ ใช่ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญกว่า และมันเหมือนกับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะเอื้ออวยให้กับอาณาจักรธุรกิจ ของคนคนหนึ่งซึ่งจะไปคู่กับประโยชน์ของประเทศชาติ และในบางครั้งมันไม่ไปด้วยกันใช่ไหมครับ ประโยชน์ของบุคคลแล้วก็คณะกับประโยชน์ประเทศชาติมันไปคนละทางมันผกผันซึ่งกันและกันเลยใช่ไหมครับ
ความจริงนะ ตัวเลขเป้าหมายนี่ก็คือการบอกตัวเลขเพื่อให้ทุกคนจินตนาการว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลอยากจะไปให้ถึง
ครับ
เมื่อดำเนินการมาแล้ว วันนี้เข้ามาเดือนที่เท่าไหร่
ครับเดือน
ของของรายปีล่ะ
เดือนที่แปดครับ
อ่าก็บอกเลยว่าจากการประเมินประมาณเพราะว่า อะไรแล้ว คงไปไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์รัฐบาลขอปรับที่จะไปได้จริงแค่นี้ก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรทำไมต้องโกหก
ครับ ครับ หรือว่าเมาหรือเปล่าครับหรือว่าการพูดตรงนี้มันกลายเป็นความเท่ไหมครับ
หรือจะมองว่าไอ้อย่างนี้เคยทำอะไรกับญี่ปุ่นมาก็ทำให้สักทีเหม็นอะไร <laughs> ผมว่างั้นนะแล้วจริงๆเนี่ย เหตุปัจจัยมันมาจากอเมริกา กระทบยุโรป ถูกไหมฮะ แล้วจริงๆไอ้เรื่องของการที่ส่งออกไปไม่ถึงตรงนี้อย่าโทษน้ำท่วมไม่เกี่ยว น้ำท่วมไม่เกี่ยวนะ
ครับ
น้ำท่วมใหญ่ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจที่อเมริกาซึ่งเกิดตั้งแต่กันยาเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วใช่ไหมไอ้เบไอ้สถาบันการเงินใหญ่ล้มละลาย
ครับ
แล้วอเมริกาก็เซแล้วก็มาถึงยุโรปก็ไปไม่เป็นจนชั่วโมงนี้เกือบสี่ปีแล้วก็ย่อมรู้แล้วว่ามันมันมันเป็นปัจจัยภายนอกกำหนดผมถึงบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเราต้องระมัดระวังนะเพราะว่านรกจ่อประเทศไทยแล้วถ้าเราเปลี่ยนประเทศไทยไม่ทันต่อสถานการณ์วิกฤตของโลกบีบมาประเทศไทยจะย่ำแย่หนัก
ครับเพราะสินค้าผลิตแล้วส่งออกไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเรามีรายได้จากการส่งออก
ใช่
มากเกินไป
วันนี้การชี้ขาดประเทศไทยต้องเร่งเปลี่ยนอย่างไรมันเป็นเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจของโลกกดดันประเทศไทยแล้วว่าเราจะต้องมีเวลาให้การตั้งหลักประเทศไทยใหม่เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องบอบช้ำมากในเรื่องเศรษฐกิจแต่ถ้าปล่อยให้การบริหารจัดการของบ้านเมืองราชการแผ่นดินไปงี้คุณมั่นใจเหรือว่ามันจะรับมือกันได้
ถ้าโดยประสบการณ์ท่านเนี่ยมองว่าจริงๆถ้าเป้าส่งออกที่อเมริกายุโรปมีปัญหาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตลาดแล้วใช่ไหมครับ เพราะรู้ว่ายังไงกำลังซื้อของของสองภาคนี้ต้องหมดไป แล้วก็ต้องลดตัวเลขการส่งออก
โธ่เอ้ย ตอนแรกเขาก็บอกว่า
ครับ
อเมริกาเราส่งไปแค่นี้ยุโรปตรงนี้ลดไปหน่อยไม่เป็นไร
ตัวเลขหลอกอีก
เราก็จะเน้นไปที่จีนไปอินเดียไปอะไรใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ปรากฏว่าไอ้จีนที่ซื้อของจากไทยไปก็ผลิตต่อเพื่อส่งขายอเมริกา
เหมือนกัน
ฉะนั้นพอจีนลดลงไปมันก็ลดไปอีกเขาเรียกว่าผลกระทบทางอ้อม
มันเป็น supply chain ที่มันเชื่อมเชื่อมโยงกันอยู่ครับเป็นลูกโซ่
คิดไม่ออกเลยพอเกิดผลกระทบทางอ้อมมาตั้งหลายเดือนคอยสั่งไปหาตัวเลข
ครับ ครับ
พอหาตัวเลขมาก็สรุปได้เลยว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไม่ถึง แล้วผมคิดว่าสติปัญญาของคนที่เป็นนักการเมืองสั่งคงไม่ใช่น่าจะมาจากแบงก์ชาติมากกว่า
ครับ
แล้ววันนี้รู้ไหมคลื่นใต้น้ำกำลังจะเกิดขึ้นในแบงก์ชาติเขาบอกว่าไอ้เจ้าประธานแบงก์ชาติมันกำลังจะหาทางเซาะเงิน
ประธานบอร์ด ทุนสำรอง เอาไปเล่นแร่แปรธาตุ ใครขวางก็จะมีการปลดคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรอง แบงก์ชาติ
ใช่
ประธานแบงก์ชาติ
ใช่
ผู้ว่าการแบงก์ชาติทั้งหมดที่จะมีความเกี่ยวข้องก็จะปลดหมด
ฉะนั้นนะผมก็เลยอยากสรุปว่าวันนี้เนี่ยนะไอ้เรื่องการโกหกเนี่ย ถ้าเป็นพุทธพุทธศาสนาแล้ว ไม่ได้ คนใดที่รู้ว่าตัวเองโกหกแล้วรู้ว่าตัวเองโกหกอย่างไร เป็นคนที่จะทำบาปได้อีกทุกเรื่อง แปลแปลเป็นภาษาง่าย
ครับ เป็นพุทธพจน์เลยนะครับ
ๆยกอ่ามันมันเป็นเรื่องที่ตอกย้ำกับเจตนาไง คนบางคนเนี่ยอาจจะโกหกเพราะเคยชินนะแต่ไม่มีเจตนา
ครับ ครับ
ไอ้นั่นอีกประเด็นหนึ่งนะ แต่อันนี้รู้ตัวนี่ว่าโกหกอ่ะ แล้วยังไปโยงต่อได้รับการฉันทานุมัติให้โกหกด้วยนะ
ครับ
แล้วยังอ้างเอาพระคุณอีกนะเสียสละโกหกเพื่อส่วนรวมนะ
อืม
ก็เหมือนอดีตนายกคนหนึ่งไง
เสียสละเพื่อชาติ
เสียสละเพื่อชาติ
คือเคยให้คำมั่นสัญญาไว้
ฉะนั้นวันนี้พ่อแม่พี่น้องครับไอ้เรื่องสังคมไทยเรื่องการโกหกโดยเฉพาะผู้ที่ขึ้นมารับผิดชอบบ้านเมืองเราเคยมีอุทาหรณ์ร่วมกันแล้วใช่ไหมในระดับนายกรัฐมนตรีในอะไรต่ออะไรวันนี้ระดับรองนายกรัฐมนตรีซ้ำแล้วหน้าชื่นตาบานยอมรับด้วย พี่น้องจะเอาไง
<laughs> คือวันนี้ไม่ตัดสินใจก็ไม่ได้ แม้จะต้องลำบากใจแต่จริงๆประชาชนวันนี้อาจจะไม่ลำบากใจแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่า ความจริงในสังคมวันนี้กับรัฐบาลชุดนี้มันหาได้ยากเต็มทีกับสิ่งที่มีการพูดบอกกล่าวกับประชาชน
อืม
และสิ่งที่รัฐบาลมีการพูดจริงคือไม่จริงไม่จริงคือจริงตกลง การเล่นเกมนี้มันเกมใครหลอกใครครับหลอกประชาชน
หลอกประชาชน
หลอกต่างชาติครับ
หลอกเพื่ออยู่ไปวันๆตามที่ผมยืนยันให้ไง แล้วการอยู่ไปวันๆของเขาเนี่ยมันคนละขั้วกับประชาชนที่ห่วงใยประเทศชาติ
ครับ
ประชาชนเนี่ยพวกนี้อยู่ไปวันๆอยู่ไปเป็นเดือนประชาชนจี้หัวใจมากประชาชนรู้ว่านรกกำลังจะมา สำหรับแผ่นดินนี้
ครับ
เราจะต้องสาหัสหนักกว่านี้เยอะขณะที่พวกเขายิ้มย่องผ่องใสเป็นความชัยชนะประสบความสำเร็จเพราะได้บริหารเงินโอ้อยู่บนกองเงินกองทองเป็นรายชั่วโมงเป็นรายวันเป็นรายเดือนไง
ความเข้าใจผิดตรงนี้ผมผมก็เลยคิดว่าช่วงหน้าอยากจะถามท่านเหมือนกันว่าคนที่ คนเห็นว่าทำผิดโกหกไม่มีคุณธรรมไร้เหตุผลละเมิดกฎหมายเนี่ยแต่มีอำนาจชูคอหัวเราะต่อกระซิกกันอยู่ในขณะนี้ กับคนดีที่ต้องต่อสู้อดทนในการที่จะสู้เนี่ยตกลงแล้ว สัจธรรมที่เป็นจริง มันคืออะไรกันแน่นะครับ ช่วงหน้า <laughs> ช่วงนี้ท่านฟังนิดหนึ่งแล้วก็ช่วงหน้าเราคุยกันต่อพักสักครู่ครับ กลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์กับสาระการเมืองที่คมชัดในมุมมองของ ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ศรีสุวงศ์นะครับกับประเด็นที่มีการพูดคุยกันถึงประเด็นที่ว่า ทำไมเมื่อประเด็นมันเกิดทางสังคมว่าคนที่โกหกก็ตามหรือทำผิดกฎหมายก็ตามก็ยังมีอำนาจในขณะที่คนดีก็ต้องต่อสู้ถึงขนาดที่มีการพูดกลับด้านกันว่าการที่รองนายกพูดโกหก ที่ว่าโกหกสีขาวเนี่ยแล้วก็มาเล่าให้ประชาชนฟังเพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นความจริงใจที่จะบอกกับประชาชนจะว่าไงครับ
มันจริงใจที่ไหนมันจำนน
ไม่ไม่จริงใจ
มันไม่ได้จริงใจมันจำนนเพราะว่าเพราะว่าก่อนที่จะออกมาพูดเนี่ย
ครับหรือเผลอครับ
มันมีสื่อมวลชนลงลงรายงานทั่วไปเลยนะ
ครับ
ว่าท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าออกมาระบุว่าการส่งออกไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีนี้
ปีนี้ครับ
น่าจะขยายตัวอยู่ระหว่าง สามจุดแปด ถึง เจ็ดจุดห้า ที่ผมบอกครึ่งหนึ่งไง
ครึ่งหนึ่งของสิบห้าเลยมันมันห่างกันมากครับ
ถูกไหมจริงๆเนี่ย ยังยังให้เกียรตินะ เจ็ดจุดห้า เอาตัวปลายนะ
ครับ
ของเขาเนี่ยอยู่ช่วงสามจุดแปด
สามจุดเจ็ด
ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อเทียบจากเทียบจากปีก่อนขยาย สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ระดับที่จะเป็นไปได้ก็คือ ห้าจุดแปด
ครับ
เข้าตรงกลางนะ
อ๋อปีปีที่แล้วนี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
สิบเจ็ดจุดสอง
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็มีมูลค่ารวม สองแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านเหรียญอเมริกัน ขยายตัวต่ำสุดในรอบ สาม ปี นับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองเพราะเศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัวทำให้ตลาดส่งออกหลักของไทยชะลอตัวลงเหลือ
ครับ
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากปีก่อนซึ่งขยายตัว สิบหกจุดเจ็ด
ก็คือสิบเจ็ดตามที่บอกเมื่อสักครู่
ฉะนั้นจำนวนเพราะตัวเลขมันล็อก
ครับ
แล้ว